ขยับมาที่หมอริท เรืองฤทธิ์นะคะ ที่ล่าสุดเจ้าตัวก็เผยค่ะว่าตอนนี้ใกล้จะเรียนจบระดับชั้นปริญญาเอกแล้วล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าหมอริท เรืองฤทธิ์จะหันมาลุยธุรกิจคลินิกเสริมความงามเป็นหลักนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวก็ยังคงโฟกัสเรื่องการเรียนปริญญาเอกแบบไม่แพ้กันเลยค่ะ งานนี้ได้เจอตัวหมอริทนะคะ ซึ่งเขาก็เผยว่าใกล้จะจบปริญญาเอกเร็วๆนี้แล้ว ซึ่งอีกไม่นานเกินรอต้องเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อใหม่ แล้วก็คาดว่าเขียนสองบรรทัดเนี่ยก็อาจจะไม่พอด้วยค่ะ
มามาเรียนปอเอกแล้วก็เพิ่งทำวิจัยกำลังทำวิจัยอย่างเงี้ยแหละครับแต่พวก coursework เกี่ยวกับเรื่องของ part ความรู้อะไรจบไปหมดแล้วนะครับก็ก็เหลือแค่ part ทำวิจัยถ้าเกิดตีพิมพ์เสร็จมีปัญหาอะไรก็เตรียมตัวเป็นว่าที่ด็อกเตอร์เลยต้องเขียนว่า เออเออ เออไม่เหมือนเดิมละเออ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อาจารย์นายแพทย์เรืองฤทธิ์สิริพานิชเออ ว่าที่ตอนนี้เป็นว่าที่อยู่ใช่ เตรียมตัวเลยน่าอาจจะไม่ให้แต่จริงๆใจวิชาการมากเออ